สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ พบกับครูมิ้นนะคะในคลิปนี้ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยของฤดูหนาวค่ะ สังเกตสิคะวันนี้ครูมิ้นโอ้โห แต่งตัวเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆดูสิหนาวมากๆเลยค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้ในหน่วยของฤดูหนาวนะคะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้างเด็กๆตามครูมิ้นมาเลยค่ะ
เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยของฤดูหนาวนะคะ เรื่องที่1ก็คือ ฤดูกาล3ฤดูค่ะ เรื่องที่2แรงลมและการเคลื่อนที่ของลม เรื่องที่3สภาพอากาศในฤดูหนาว เรื่องที่4การรักษาสุขภาพตนเองในฤดูหนาว และเรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆฤดูกาลในประเทศไทยนะคะมีทั้งหมด3ฤดูค่ะเด็กๆมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนั่นเองค่ะจะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงของปีเลยแต่ละฤดูอุณหภูมินะคะก็จะมีอาการที่แตกต่างกันไปค่ะ ฤดูร้อนนะคะก็จะเริ่มถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคมฤดูฝนนะคะก็จะเริ่มกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมและฤดูหนาวของเรานะคะก็จะเริ่มในเดือนตุลาคมนะคะถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นู่นเลยค่ะเด็กๆแรงลมและการเคลื่อนที่ของลมนะคะ อากาศนะคะเมื่อรู้ว่ามีลมเคลื่อนที่นะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะเมื่อมีลมพัดผ่านจะทำให้เด็กๆรู้สึกเย็นค่ะเมื่อลมพัดผ่านแล้วจะทำให้สิ่งของต่างๆเคลื่อนที่เช่นต้นไม้ใบไม้ก็จะปลิวหรือถ้ามีลมแรงนะคะต้นไม้ก็จะเอนไปตามแรงลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูนะคะในส่วนของสภาพอากาศในฤดูหนาวนะคะอุณหภูมิก็จะลดลงทำให้อากาศเย็นมากๆเลยค่ะเด็กๆในฤดูหนาวนะคะจะมีลมพัดแรงในบางพื้นที่ก็จะมีหมอกหนาทึบเลยโดยเฉพาะภาคเหนือของเรานะคะอากาศก็จะหนาวมากๆเลยค่ะ ส่วนการรักษาสุขภาพของตนเองในฤดูหนาวนะคะในฤดูหนาวนี้อากาศก็จะเย็นมากๆทำให้เด็กๆไม่สบายได้ง่ายนะคะเป็นหวัดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพของตนเองเช่นเด็กๆจะต้องสวมเสื้อกันหนาวเสื้อผ้าหนาๆเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะในเวลากลางคืนก็อย่าลืมที่จะห่มผ้าหนาๆเพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่นด้วยนะคะ และเราก็จะต้องกินน้ำอุ่นนะคะ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายอุ่นขึ้นนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเครื่องแต่งกายฤดูหนาว มีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ ในฤดูหนาวของเราเราควรที่จะแต่งกายยังไง เดี๋ยวครูมิ้นจะเล่าให้ฟังนะคะ เราก็ต้องใส่เสื้อตัวนอกนะคะ เสื้อตัวนอกเวลาที่เราไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องใส่เสื้อตัวนอกให้หนาๆเพื่อเพิ่มร่างกายให้อบอุ่น กางเกงขายาวนะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับฤดูหนาว หมวกไหมพรมนะคะ หมวกหนาๆค่ะเด็กๆ เราก็ใส่ในฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถุงมือหนาๆค่ะ ถุงเท้านะคะ ใส่เวลานอนนะคะ จะได้ทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นมากขึ้น ทำให้เด็กๆไม่หนาวมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เราเรียนรู้หน่วยฤดูหนาวไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำใบงานเสริมประสบการณ์ในหน่วยของฤดูหนาวกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฤดูหนาวค่ะเด็กๆ เด็กๆลองมองที่รูปภาพสิคะ มีสิ่งไหนที่เกี่ยวข้องกับฤดูหนาวบ้างคะ
สำหรับในคลิปนี้นะคะ ฤดูหนาวของเราครูมิ้นเองก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ